และคนที่เป็นแขกรับเชิญของเอื้อเนี่ยจะบอกว่าเขาเนี่ยมีมงสดๆร้อนๆเลยนะครับ แล้วเขาสวยมาก ขอยินดีต้อนรับนะครับ น้องคิม Miss bear Bangkok ครั
เย
บเอ๊โอ้โห
้เอามงมาด้วย
แล้วมาอะไรขนาดนี้เนี่ย
เมนูนี้
ทำไมถึงอยากทำเมนูนี้
อยากกิน
ตาย
กลัวกลัวใส่ใส่ต้องใส่ช้อนปะ
ก็วางช้อนก็ได้เออ
วางช้อนเนาะ
ใส่ช้อนแล้วก็
กลัวน้ำมันอ่ะกลัวน้ำมันเอ้ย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 ว้า
ว้าวสะใจมาก
ย เออลูกเขาควาย
ได้แบบโอ้โหอะโอ
โอ้
้
ยอยากกินไข่สกอตจังเลยอ่ะ
ยอยากกินไข่สกอตจังเลยอะ
โอ๊ยอยากกินก็ต้องได้กิน
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีกับรายการชิมครับนะครับวันนี้นะครับเป็นเมนูฝรั่งเลยทุกคนแบบเป็นเมนูที่เอื้อไม่ค่อยได้ทำเลยเมนูนี้เป็นเมนูที่มีคน request มาและคนที่เป็นแขกรับเชิญของเอื้อเนี่ยจะบอกว่าเขาเนี่ยมีมงสดๆร้อนๆเลยนะครับแล้วเขาสวยมากน่ารักหุ่นดีแล้วก็เป็นมิตรกับทุกคนนะครับทุกคนน่าจะรู้จักและจากข้างหน้าเราเปิดมาแล้วนะครับขอยินดีต้อนรับนะครับน้องคิม Miss bear Bangkok ครั
เย
บเอ๊โอ้โห
้เอามงมาด้วย
แล้วมาอะไรขนาดนี้เนี่ยอันดับแรกคือถ้ามาขนาดนี้ต้องแนะนำตัวแบบคิมหน่อยแนะนำตัวแบบ Miss bear Bangkok เออ
อ่ะ อยู่ดีมีท่า
อะไรอ่ะเอาไป
อ่ะกล้องไหนดี
อ่ะกล้องนี้กล้องหน้าเลยเอาเลย
อ่ะ เคมวรสาคาฮิล Miss Bear Bangkok สองพันยี่สิบห้าค่ะ
อ่า
เลิศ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 
โอ้ยขนลุกว่ามีมงสวยมาก
น้องมงสวยเนาะ
กว่าจะได้มามันยากเย็นมากทุกคน
ยากยังไงบ้าง
โอ้โหทุกอย่างเคยดูบ้างไหมรายการนี้
ดูบ้าง
ดูบ้างขอบคุณนะที่ดูบ้าง
ดูบ้าง ดูอยู่
เอ ออันนี้ชื่อเมนูของมึงว่าอะไรเนี่ย
ไข่สก๊อต
ไข่สกอตทุกคนเคยรู้จักไหมไข่สกอต
อือหือ ไม่รู้เขาไม่ตอบ
<laughs> โอ
โอ้
้
ยอยากกินไข่สก๊อตจังเลยอ่ะ
ยอยากกินไข่สกอตจังเลยอ่ะ
เออตอแหล
อร่อยหรือไม่อร่อยอันนี้ทำเป็นไหมเนี่ย
ทำเป็นปกติทำบ่อยเมนูนี้
ทำไมถึงอยากทำเมนูนี้
อยากกิน
ตาย
อ่ะเป็นเมนูอ่ะตอบทางการก็ feel เมนูอังกฤษเมนูคุณย่าเขา
อ่า เมนูที่ที่บ้านทำให้กินบ่อยๆ
ใช่ที่บ้านทำให้กินตั้งแต่เด็กเลยย่าก็ทำแล้วก็ตกมาถึงแม่
อันนี้เป็นลูกครึ่งเหรอเนี่ย
เอาลูกครึ่งสิ
จริงเหรอ
เออ
ถึงว่าทำไมสวยขนาดนี้
ปกติไม่ชมอย่างนี้ <laughs> อันนี้ครั้งแรกนะ
<laughs> โอ้ยด่าตลอด
อันนี้แปลกๆอันนี้แปลกๆอืม
เอาจริงเมนูนี้เป็นเมนูที่เอาจริงเคยได้ยินบ้างนะครับแล้วก็แต่ไม่เคยทำเลยดีใจที่น้องคิมมาทำให้ดูในวันนี้
อ๋อ อืม เออเออ
เข้าใจว่าตอนนี้แสบตาไปหมดแล้วเพราะเพชรมันแบบวิบวับวิบวับวิบวับอ่ะก่อนอื่นเราต้องเอามงออกก่อนไหม
เพชรมันวิบวับ เพชรมันวิบวับ ใช่เอาโมออกก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนน้ำมูกน้ำมันไงมาเนี่ยอุ้ย
ใช่อ่ะ
ขอจับเลยมงสวย
ขอจับให้เขาจับหน่อยเขาจับหน่อยนี
โอ้ยมงสวยได้แล้วอ่ะ
่ ผลงานเขามีกิฟอยู่มีกิฟ
โอ้โอ้โอ้มีคลิปอยู่เหรอ
<laughs> ผลงานเขาผลงานเขา
เออผลงานชานนะมาแล้วกล่องมารอแล้วมึง
กล่องกล่องเขาไอ้นี้แล้วเออโอ้อุ้ย
โอ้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 ยสะใจว่ะ
แก๊กเลยอ่ะ
เอาเอา
นี่ละอือหือ
ให้กูดูหน่อยไม่ได้ไงวะ
อ่ะอ่ะให้จับเลยให้จับเลยเออ
เอ อนี่ ดูดิไม่เอามัน
ใส่เออใส่
มงกุฎเป็นของบุคคลบุคคลนั้น
อ๋อ
ถึงแม้ว่ากูจะเป็นพ่อมึงก็เถอะที่ทำให้มึงได้มงเนี่ย
เออ เออ
มงกุฎก็สวยเหมือนกันนะ
ลองไหม
ไปเอาไปขอคืนคืนเขาคืนเขา
อ่านี่แหละคืนเขาก่อนคืนเขาก่อน
เอออัญเชิญก่ลับไปนะครับต่อไปจะเป็นอีคิมและจะเป็นอีคิมปกติแล้ว
นี เออ เฮ้ย อดได้ตำแหน่งละตอนนี้เออ
เอออ่ะ มาอันดับแรกมาน้องคิมมาส่วนผสมของมันมีทั้งหมดมีอะไรบ้าง
มีไม่เยอะเลยหมูบดไข่ต้มไข่ไก่ดิบแป้งทอดเกล็ดขนมปัง
อ่า อ่า หอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่พริกไทยซีอิ๊วขาว
ผงปรุงรส
ผงปรุงรสแล้วก็เกลือ
เกลือ อ่ะมาอันดับแรกทำอะไรบ้าง
ถ้าคนทั่วไปทำต้มไข่ก่อนแต่เราต้มมาแล้วไม่งั้นมันเสียเวลา
อ่า อ่า
อ่ะก็หมักหมูต่อเลย
อ่าหมักหมูต่อด้วยหมักด้วยอะไรบ้างอ่ะ
เดี๋ยวหั่นหอมก่อนดีวะ หั่นหอมก่อนดีกว่า
อ่ะมึงหมักหมูเดี๋ยวกูหั่นหอมให้หอมนี่เอาไปทำอะไรใส่อะไร
ใส่กับหมู
โอเค
หมักคือมันจะอร่อยเพราะหอมด้วยถ้าไม่ใส่ไม่
อ่ามันจะหวาน
เฉยๆ มันเออมันมีกลิ่นของมันอะเท็กซ์ตรง texture อะไรอย่างเงี้ย
อ่า texture เนาะโอเค
ใช่เชื่อป่ะคือทำคือทำแบบไม่ได้
กะรสมือเลย
จบเออคือจบอร่อยก็แค่นั้นอะไม่เคยมาทำออกรายการ <laughs> ก็ก็กินไปอย่างนั้นอะอ่ะแม่เคยบอกว่าหมูแบบต้องค่อยๆใส่เกลือเพราะว่ามันเหมือนเค็มง่ายอะหมูอะ
เออ แล้วถ้ามันไม่อร่อยล่ะ อ่าอ่าอ่าไปตามแม่มึงบอกเลย
ก็ก็ใส่ไปก่อน ใส่ให้หมดเลยแล้วกัน
อ่าโอเค เค็มก็คือเค็ม
ป้าบ ก็เค็มมาแหละมันอร่อย
เออ
เดี๋ยวใส่ถุงมือด้วยเพราะว่าแบบ
เอ้ยสุขอนามัยว่ะ
ป่าเดี๋ยวคนดราม่า
<laughs>
อ่าตะกี้เราหนักเกลือไปแล้วซีอิ๊วเบาๆหน่อยละกันโจ๊ะนิดนึงอ่ะนิดนึงอีก เค็มแล้วเหรอ งั้นเท่านี้ก่อน
มั่นใจเราต้องมั่นใจเรามั่นใจเลยทำอะไรทำเลย
อ่าผงปรุงรสนิดนึงนิดนึง
อ่าแล้วแต่มั่นใจทำไปเลยทำไปเลย
เออมีแต่เค็มหมดเลยเนาะ
เออ
อ๋อนี่ไงมันจะมีหอมทำให้หวาน
อ่า อ่าเก่ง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 
อ่า เอออ่ะใส่อันนี้พริกไทยนะคะ
พริกไทยใส่เยอะไหม
จะใส่แบบอย่างนี้ก็ได้หรือจะใส่แบบเป็นเม็ดก็ได้อร่อยเหมือนกันก็กลางๆเอออร่อย
เมนูนี้มันจะมันจะง่ายไปปะมันจะเสร็จเร็วไปปะ
อ่ะ ขยำก่อนแป๊บหนึ่งขยำก่อนแป๊บหนึ่งก่อน
นวดเขาเรียกว่านวดให้มันแบบมีรสชาติให้รสชาติเนี่ยซึมเข้าไปในตัวห่มูนะครับ
แล้วมันไม่ขยำตรงไหน ใช แล้วเราเดี๋ยวค่อยมาใส่ไข่ไก่ดิบอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ใส่เกล็ดขนมปังหมักไปด้วยอีกทีหนึ่ง
อ่า อุ้ยเก่งมากหรอปกติมันหมักลงไปในนั้นด้วยหรอปกติเห็นแต่แบบเออคลุกคลุกเอา
แบบ หมักหมักมันจะทำให้เนื้อมันเกาะติดดีขึ้น
อ่าอุ้ยเก่งมาก
อู้ลูกเชฟเออ
เออ <laughs> ระหว่างนี้พี่จะตั้งน้ำมันรอเลยดีกว่าจะไม่ได้เสียเวลา
อ่าฮะ ใช่ ทอดก็แบบ feel ไฟกลางๆให้มันแบบ
เอ้ยแบบอะฮะบอกก็เล่นเบา
ให้มันแบบหรือถ้าใครแบบอยู่หงอยู่หออะไรอย่างเงี้ยแบบไม่มีความกระทะอะไรอย่างเงี้ยใช้หม้ออบลมร้อนได้
นะมันก็อีก feel หนึ่งเนาะ
ก็อีก feel แต่รู้สึกว่าทอดสะใจกว่า
ใช่การทอดเนี่ยมันจะอร่อยกว่าเสมอเข้าใจปะ
ใช่แต่หม้ออบลมร้อนก็อร่อยแต่แค่มันก็ไม่ได้นัวเท่าทอดอ่าเดี๋ยวเราจะมาไข่ไก่ดิบเลยนะคะ
อ่าใส่หนึ่งฟองเนาะ ต่อค่ะต่อหมูประมาณสามร้อยกรัมสี่ร้อยกรัมห้าร้อยกรัมได้หมดเลย
เออใช่ ก็จะประมาณห้าห้าลูกประมาณนี้ห้าหกลูกแล้วแต่ละอุ๊ย
อ่า เอา
อืม
แล้วดูธรรมะทแมนมีแฟนรักตายเลยนะอย่างเงี้ย
เนาะเนาะนี่แหละทำให้แฟนกินเมนูเนี้ย
เอามา จริงเหรอแล้วแฟนรักปะ
เขาชอบเขาไม่เคยกิน
อ่า
ไม่รู้เอาใจหรือเปล่า
แล้วกินหรือยัง
กินแล้ว กินอะไร
ก็บอกว่าคิมเนี่ยเป็นคนที่ชอบในทุกเพศเลยจริงไหมจริงเหรออันนี้กูกัดเลยได้มึงพูดจริงเหรอ
จริง จริงเกย์ก็ชอบกระเทยยังชอบเลย
ใช่ไหมความรักมันแบบมันลื่นไหลได้หมดแล้ว
มันไม่เออมันก็ไหลปืนเกินบางทีอ่ะ
เออ
เออขยำไข่เรียบร้อยเดี๋ยวจะใส่เกล็ดขนมปังให้มันหนืดขึ้นนะคะทุกคน
อ่า
เออใส่ไปก่อนกรุ๊ปนึง
กินนะน่ากินแล้วนะ
ได้ไหม ใช่เดี๋ยวเราจะมีไข่อ่ะอีกอันนึงไว้ชุบชุบหนึ่งแล้วก็คลุกกับแป้งกับเกล็ดอีกรอบหนึ่งตอนปั้นเป็นก้อนแล้ว
วุ่นวายไปหมดตอนเนี้ย
เออกินเหอะอร่อยลองดู ลูกเล็กลูกใหญ่ก็ได้แล้วแต่อารมณ์เลย
เออ เอาจริงๆมันเป็นของทอดยังไงมันก็อร่อยทุกคน
จริงเหรอ
บางคนอ่ะเขาใส่ชีสด้วยนะใส่ชีสเออ
เออเออเห็นเห็นอยู่มีแบบบางคนใส่ชีส
มีชีสด้วย
แต่เอาเท่านี้ละ
บางคนก็ใส่มันฝรั่งลงไปก็มี
เอาเท่านี้ละ
เออมันเอาจริงอ่ะเหมือนสูตรอาหารไทยแหละมันมันแต่ละบ้านมันไม่เหมือนกันทุกคนใครชอบกินอันนี้ก็ใส่ได้ใครชอบกินอันนู้นก็ใส่ได้ใครไม่ชอบกินก็ออกได้แล้วแต่เลยนะครับ
อืม ใช่ อืมลืมใส่หอม
อ่ะเอาไปใส่เยอะไหม
ใส่ กลางกลางกลางทุกอันนะ
ก็เยอะไปให้หมดมันจะได้หมดเออมันจะมีความหวานของมัน
แต่มันอร่อยใส่แล้วอร่อยจริง คือปกติไม่กินผักนะแต่ต้องใส่หอมจริงๆเมนูเนี้ย
อ่ะเริ่มละเริ่มละ
เริ่มเลย
เริ่มเริ่มเริ่มจะเริ่มจะระเบิดแล้วตอนเนี้ย
เนาะเนาะเนาะอ่ะอ่ะอ่ะเล่นได้นะ
มาเดี๋ยวนวดให้
คลุกให้มันทั่วทั่ว
นี่เวลากดมันต้องบี้อย่างนี้นะครับเวลากด
ครับเชฟ
กดบี้กดบี้กดบี้นะครับกดไปอย่างนี้นี่เวลาทำนะครับเมื่อกี้คิมอยู่อย่างนี้
ครับเชฟ อ๋อเหรอ
เออเนี่ยกดบี้
อื
กดบี้กด
ม เอาทำจริงก็นั่นแหละก็เน้นความเน้นเน้นตอนจบไงไม่ได้เน้นแบบวิธีทำ
เออ ในรสชาติเออคนเรามันเหมือนกันหมดแหละจะทำยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าพอออกมาแล้วมันอร่อยก็พอแล้ว
เน้นรสชาติ ใช่ อืมอยากชิมเนื้อเลยตอนเนี้ยมันจะเค็มหรือเปล่าหรือมันจะไม่เค็ม
เออ จริงๆมันก็ไม่เค็มพี่ว่าใส่ซีอิ๊วได้เพิ่มอีกนะ
อ่ะเพิ่มอีก
เออ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
แล้วแต่แล้วแต่ feel มึงอะเอาที่ feel มึงเลยว่าปรุงรสยังไงแต่
เออ ไม่มีสัดส่วนอะไรแน่นอนก็ไปเออไปปรับปรับเอา
แต่หมูมันเยอะนะ มันสามารถทำได้เออ น้ำลายไหลละเริ่มเริ่มจะอร่อยแล้ว
อยากของดิบโอเค
เออประมาณนี้
ประมาณนี้อ่ะ
เสร็จแล้วทำไงต่อ
ทิ้งไว้ก่อน
ทิ้งไว้หมักหมักไว้นะครับ
หมักไว้กลุ่มหนึ่ง
แล้วเราก็จะเตรียมแป้งเนาะพวก
ใช่
พวกที่จานเตรียมแป้งต่างๆอ่ะอันนี้ไว้โรยแป้ง
ที่แบบชุบทอดชุบทอดทั้งหลาย โรยแป้งตอกไข่ใส่นี่แล้วแบบชุบชุบ
อ่าโอเค
ชุบชุบ
มันก็เหมือนหมูก้อนปะ ใช่เป็นหมูก้อน
เออ feel feel ไม่มีส้อมตีเอามือ
มีครับแป๊บนึงนะครับคุณสวยนะใจเย็นๆนะครับแป้งลงไป
แป้งในนี้
อ่าเปิบ
เกล็ดลงไป
เกล็ดลงไปพร้อมกันเลยเหรอ
ใช่เอาแยกได้แยกได้ไข่แป้งและเกล็ดตอนท้าย
โอเคโอเคอ่ะ
อะตีไข่ตีไข่
ตายคุยกัน ใช้แต่ไข่ไข่ขาวไข่แดงเลยใช่ไหมครับ
ใช้ผสมกันไปเลยค่ะไม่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 มีกำหนด
อ่านี่ตีไข่เอาให้แค่แบบพอเข้ากันเนาะ
ใช่พอเข้ากัน น้องเมนู
อ่ะพูดถึงเรื่องนางงามดีกว่า
อ่ะมา
คิมเนี่ยชอบประกวดนางงามตั้งแต่ตอนไหน
ชอบดูต้องบอกว่าชอบดูตั้งแต่เด็ก
แล้วคิดว่าตัวเองจะเป็นนางงามได้ไหมตั้งแต่เด็กอะ
เคยคิดอยากเป็นนะตอนเด็กไปหานี่ด้วยนะประกวด Miss Teen ด้วยนะสมัยก่อนอะ
แล้วแล้วแล้วไม่ประกวดปะ
ประกวดแต่ไปประกวดรอบกรุงเทพคือตอนนั้นเพิ่งลดน้ำหนักมาเว้ยตอนเด็กอ้วนอยู่นะจะปุ๊บ
อ่า
ลดหวบเดียวอ่ะเข้าใจไหมแต่ถือว่าไม่ได้ผอมในเกณฑ์นางงามนะแต่ผอมผอมมาก
อ่า อ่า อ่า
ก็ไปรอบรอบพัทยาไม่ทันไงต้องไปรอบกรุงเทพกรุงเทพรอบไปสองพันคนนะ
อ่า ซึ่งว่าจะบอกว่าเมื่อก่อนมันมีเป็นสีแบ่งเป็นภาคเนาะ
ใช่แบ่งเป็นภาคมิสทีนอ่ะคือถ้าไปพัทยาคนน้อยนะคนไม่เยอะอาจจะมีสิทธิ์ได้
เออ อ่า อ่า
แต่เรารอบไปกรุงเทพเลยไงรอบสุดท้ายก็
มันเลย
คนเยอะมั่นก็ตกไปเลยตุ๊บไปเลยคือไม่ได้โดดเด่นตอนนั้นไม่รู้สึกโดดเด่นไม่มี charisma อะไรเลยอ่ะ
เออ
ไม่เหมือนตอนนี้
แล้วก็คือรักในการประกวดมาตั้งแต่เด็กเด็กๆแล้ว
โอ้ประกวดพวกนพมาศเมื่อก่อนเดินตรง feel เดินสายแต่ไม่ได้เดินสายจัดนะเออ
อืม กูเข้าใจอยู่เพราะมึงแชร์แต่วิดีโอเรื่องการประกวดตลอดเลยตั้งแต่รู้จักกันมาเนี่ย
ก็ชอบอ่ะชอบดูอ่ะ
ตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว
ทอดสนุกเลยอันเนี้ย
ต้องทำอะไรละ
อ่ะห่อกันเลยดีกว่า
อ่ะมาห่อต่อไปเราตอนนี้เราเริ่มหมักหมูได้เข้าที่ได้เข้าเนื้อกันแล้วนะครับแล้วน้ำมันกำลังร้อนแล้วเราต้องเบาไฟหน่อยไม่งั้นมันจะไหม้เวลาทอด
ใช่ ใช่ใช่ไม่งั้นแบบดำเลยอะไรอย่างเงี้ยไข่ดำ
เออ เฮ้ย
อุ้ย
เคยเห็นปะไข่ดำอ่ะ
เห็นแต่ในคลิป
<laughs> เห็นไหมชอบเข้าเรื่องนี้ตลอดเลย
อ่ะห่อได้เลย
เอาตรงนี้ อ่ะห่อยังไงเริ่มก่อนเลยมึงเริ่มเลย
อ่ะ แบะหมูมาอย่างงี้จับ
นี่ทำอะไรไม่เป็นเลยกับคุงกับข้าวทำอะไรไม่เป็นเลย
อืม
แบร์ก่อนเนาะ
อ่ะแบก่อนแบก่อนค่อยๆแบต้องค่อยๆใช่ตอนเดี๋ยวมันจะไม่สุกถูกต้อง
สุกเอาเนาะ เออ เออเรากูทำอาหารไม่เป็นไง
ไอ้เรื่องจริงแต่มันจะไม่สุกเดี๋ยวมันจะไม่สุกแล้วก็ค่อยๆห่อไปเหมือนเมนูไทยอะไรปะ
เออ เหมือนเลย
เหมือนอะไร
หมูก้อนทอดหมูอะไรอย่างเงี้ยหมู
อุ้ยแต่มันไม่มีไข่ไง
จริงเหรอ
หมูลูกใหญ่เหมือนกันนะเอาจริง
จริง
ใหญ่เหรอ
แล้วเวลากินต้องผ่าปะ
ใหญ่ จริงๆนะทำอ่ะ
ผ่า
ปิดก่อนปึ้งทำอันนั้นก็อะไรนะอะไรวะ
ผ่า
ไข่นกกระทา
อืม
จบ มันเล็กๆดี
มันก็เล็กเกินนั่นน่ะ
จริงเหรอมันกำลังอิ่มนะมึงคำนึงเนี่ยแล้วห่อ
เออถ้าเราแบบเอามา adapt ขายอะ
ห่อหมูอ่ะ เออ
อ่ะห่อห่ออย่างเงี้ยให้มันแบบ
โหอันนี้ถ้า
หมูมันใหญ่มาก
ถ้าจะขายต้องขายลูกเท่าไหร่มันมันใหญ่
คือเคยเห็นเมื่อก่อนมันจะมีห้างที่พัทยาขาย feel อาหารนำเข้าอังกฤษอย่างเงี้ย
อ่า
เมื่อก่อนเราขายประมาณลูกละสี่สิบห้าสิบเอง
กูหล่อ
ในยุคนั้นนะยุคหนูเด็กๆอะ
ตอนนี้ก็ตั้ง เก้าสิบอะแปดสิบเก้าสิบอะ
จะขายเก้าสิบขายเอารวยไว้ก่อน
เออสุกไข่สุกแป้งอีกอะ
ใช่อ่ะ
ปล่อยมันทำมาเนาะพูดว่าจริงๆเราทำสองอันก็พอแล้วมั้ง
ถ้าตรงไหนมันแบบ จริงเหรอไม่เดี๋ยวมันไม่ชิไม่
โอเคโอเคโอเค
ไม่ก็ทำให้หมูมันหมดไปนั่นแหละ
พอ ใช่
เออ
ไม่รู้ได้กี่ก้อนนะปกติหนูใช้ห้าร้อยกรัม
อ่าพาไป
เออเขากินกัน
มึงแล้วมันจะสุกมั้ยน่ะ
เขากินกันอย่างนี้มันจริงใหญ่กว่านี้อีกนะใช่สุกสุกก็ต้องใจเย็นอ่ะตอนทอดอ่ะ
จริงปะ
ต้องไฟอ่อนๆเลยนะครับทุกคน
ใช่อ่อนๆเลย
ใส่ได้เลยนั่นน่ะ
กลัวกลัวใส่ใส่ต้องใส่ช้อนปะ
ก็วางช้อนก็ได้เออใส่ช้อนแล้วก็ทอด
วางช้อนเนาะ กลัวน้ำมันอ่ะกลัวน้ำมันเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าย
ว้าว
ว้าวน่ากินมาก
ว้า ย โซะ โซะต้องค่อยๆนะคะระวังหมูมันแบบสุกข้างนอกแต่ข้างในมันไม่สุกนะ
ไม่เธอก็อย่าไปทำแบบนั้นสิ
ตอนนี้มันจะไหม้แล้วค่ะตอนนี้
ไม่ได้เหรอ อุ้ยเหรอจริงเหรอ
เธอคอยหมุนคอยกลับไง
คอยหมุนเนาะเดี๋ยวเราให้มันสมานตัวนิดนึง
ปั้นอีกอันนึงเลยคีมนะที่ก็ทอด
เสียวอะ
อุ้ยน่ากินมากพี่ก็กลับเลยมันจะน่า
อุ้ยสุกไวเนาะในกระทะ
ไม่ก็พอไฟมันแรงไง
หมุนเลยหมุนเลย
เดี๋ยวขออนุญาตให้อีคิมปั้นไปเอื้อขอทอดดีกว่าคุมไฟให้
เออ เออเลิศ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 
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ว้ายแป๊บเดียว
ว้ายอุ้ย แต่มันจะไม่
ไม่
golden
สุก
ไม่สุก
มัน
brown ไม่
แน่
จะไม่สุก
สุก
ต้องเบาเลยไฟต้องเบามากๆอันต่อไปอ่ะน่าจะน่าจะดีขึ้นละเพราะว่าไฟมัน
อืม
มันมันไม่เท่า
มันเบาละ
ไฟกำลังดีแล้ว
อุ้ยอยากให้ทอดแล้วก็พอทอดเสร็จแล้วผ่าเลยอ่ะ
ใช่ผ่านแล้วฟิน
แล้วข้างในมันแบบอะไร
อุ้ยถ้าเป็นไข่ยางมะตูมมันน่าจะเลิศกว่านี้แน่
ใช่ทำได้
เออ
เลยอ่ะ
ยางมะตูมก็ได้
แต่มันก็ดูความร้อนใหม่ไงมันดูความร้อนในการทอดไปเรื่อยๆ
แล้วแต่ความชอบคนถ้ายางมะตูมก็ลุยเลย
จริงๆถ้าเป็นคนไทยอ่ะถ้าเป็นรสชาติคนไทยนะเออแนะนำปรุงรสให้มันรสจัดไปเลยเนาะให้มันจัด
อืม จัดจัดแบบไหนเค็มจัดอย่างเงี้ยเหรอ
เค็มหวานอะไรอย่างเงี้ยมีน้ำตาลน้ำตาลได้เพราะว่าก็เหมือนเป็นหมูก้อนทอดเลยอ่ะ
อืม ใช่
มาละ
นึกยังไงเมนูนี้ก็อร่อยอ่ะเนาะ
ใช่
อร่อย
เสียงน้ำมันใส่เลยนะ
แบบความอร่อยอ่ะน้ำมันฟูๆเนี่ย
อุ้ยสวยอ่ะ
สะใจมาก
เออลูกเขาควาย
ใหญ่แบบโอ้โหอ่ะ น่ากินมากแล้วเป็นวันนี้เป็นวันแรกที่การทำกับข้าวเลอะเทอะที่สุด
ใช่ก็เลยไม่ค่อยชอบทำในห้องไง
เลอะเทอะจริงนะ
มันเลอะ
เออ
อุ้ยเดี๋ยวเอาไปทำกินที่บ้านบ้างดีกว่า
ขีนห้องทีคือเหนื่อยอะ
ไข่สก๊อต
ไข่สก๊อตจ้า
แท้แด แท้แดว่ะเสร็จแล้วนะครับตั้งแต่เราทอดไปนานมากกว่าจะเสร็จ
เย้เนาะง่วงเลยอะ
แล้วตอน ตอนนี้ ตอนนี้
ง่วงอะยมเลย
อันดับแรกเราต้องลุ้นก่อนว่า
สุกไหม
ข้างในเนี่ยสุกไหมแต่ว่าน่าจะสุกแล้วนะครับและกำลังพอดีเลยอ่ะเมนูไข่สก๊อตของน้องคิมเราจะมาตัดกันแล้วว่าจะเป็นยังไงข้างในลุ้นกันนะครับ
ใช่ นี่แหละนี่ละนี่ละ
อันนี้ดีกว่า เอาละเอาละ มาละ ไม่ให้ดูหรอก
เออ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เหมือนสเต็ก ก็คือ
ระดับกูทอดอ่ะเข้าใจปะ
ไม่สุกคือขำเลยนะ
มันไม่สุกไง
อืม
อ่ะทุกคนมาลุ้นพร้อมกันนะครับ
อุ้ยเหมือนมาสเตอร์เชฟเลยอ่ะ
อันนี้จะเป็นเหมือน เป็นอันนั้นเหมือนอะไรวะเขาเรียกว่า beef Wellington
เออสองสาม
หนึ่งสองสาม นี่
ว้ายสุกสวยด้วย
คุณผ่านแล้วแล้วดูไข่ข้างในด้วยไข่ยังเป็นเขาเรียกอะไรนะ
มันยังมีความแบบ
ยางมะตูมอยู่
อืม ไม่มาตูมกันนะ
น่ากินมาก ตูมตูมหน่อยนึงตูมให้มันแบบเกือบสุก <laughs> เกือบดิบเกือบดิบอะไรอย่างเงี้ยอามาถึงเวลาแล้วจะต้องชิมกันแล้วว่ารสชาติเป็นยังไงจริงๆแล้วไข่สก๊อตเนี่ยเขาจะกินกับชีสก็ได้แล้วก็กินกับผักดองก็ได้หรือว่าจะกินกับซอสพริกก็ได้หรือซอสมะเขือเทศก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยนะครับดูทุกคนดูควันดิ
ตูมนิดนึง เนาะ ใช่ ได้หมด ชิมครับ
ชิมครับอืม
นี่มันคือ
อืม
ทำทะเล
อืม
มะขามเปียกมะขามเปียก
ใช้ได้
กลมกล่อม
อร่อยเลย
นัว ใช่
ทุกคนกินอันเดียวอิ่มนะมันมีทั้งหมู มีทั้งไข่เข้าใจปะมันพร้อมเลยแล้วไม่ของทอดกินอร่อยแบบกินง่ายๆอ่ะ
ไข่ อืม อ่ะจิ้มซอสได้
อ่ะจิ้มจิ้มจิ้มซอส
แล้วแต่แบบเด็กชอบกินกันอย่างนี้
อุ้ยน่ากินนะเนี่ยอร่อยนะเนี่ยทุกคนลองเอาไปทำกันดูเด้อ
เนาะ
เมนูนี้ง่ายมาก
แล้ว
อืม อร่อยเลย
เดี๋ยวจบ
ทำง่ายมากปรบมือ อ่ะวันนี้ถือว่าทุกอย่างเสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับก็ ถือว่าน้องคิมทำอาหารอร่อยมากเพราะว่าแฟนรักแฟนหลง
เลิศเนาะ แม่สีเรือนเนาะ
เออ
มองครบอะมองก็มีละ
เออ เออ
ทำกับข้าวก็เป็นละ
เออพอแล้ว
อืม เนาะ
อ่ะมาต้องอ่ะให้น้องคิมฝากหน่อยว่าช่องทางการติดต่อยังไงติดตามยังไงใครอยากเออเห็นอยากเห็นหุ่นสวยๆของน้องคิมเนี่ยเป็นยังไงบ้างหรือว่าอนาคตอยากจะมีประกวดอีกไหมหรืออะไรยังไงบอกเลย
อืม โอ้ยจะส่งประกวดอีกเหรอโอ้
ไม่ไม่พอแล้ว <laughs> อ่ะเชิญครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะใน ไอ จี นะคะคิมคาฮิวหนึ่งเก้านะคะแล้วก็ TikTok พี่สาวคิมคาฮิวจ้า
เออก็ฝากน้องคิมด้วยนะครับ
นี่แหละ ใช่เผื่อมีประกวดอีกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
พอแล้วพอแล้วไม่ส่งแล้วพอแล้วนะครับอ่ะวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
อร่อยเนี่ยขอชิมหน่อยดิ
เอาอีกเอาอีก
เออ พอแล้วไม่ต้องไปแล้ว
สองพันยี่สิบเจ็ดนุ่น
อืม ไปไปไปไหนก็ไป
ไปกินขอข้าวสวยหน่อยครับ
ไปต่อไปคณาวอริเออร์